เชื่อว่าหลายคนอยากจะมีชีวิตที่ดีแล้วก็มีความสุข แต่บางคนคิดว่าด้วยสภาวะปัจจุบันทั้งความเครียดทั้งการงานหลายสิ่งหลายอย่างทำให้ชีวิตนี้ดูยุ่งยากไปหมด บางคนก็ได้รับความสุขในแต่ละวันโดยง่าย ในขณะที่บางคนแทบจะไม่เคยเจอเลยทั้งชีวิต จริงๆแล้วนะคะ ความสุขมันไม่ได้เป็นเรื่องยากเลย สิ่งที่จะทำให้ชีวิตดีและมีความสุขอาจจะอยู่ใกล้แค่ปลายจมูกของเราเอง ลองดูนะคะ และลองนำวิธีต่อไปนี้ไปใช้ อาจจะทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นก็ได้ค่ะ ข้อแรก เริ่มต้นวันด้วยการขอบคุณ เมื่อคุณลืมตาตื่นขึ้นมา ให้เริ่มต้นด้วยการขอบคุณ ขอบคุณที่วันนี้ได้ตื่น เพราะมีคนมากมายที่ได้หลับเป็นครั้งสุดท้ายแล้วก็ไม่ได้ตื่นขึ้นมาอีกเลย ขอบคุณที่มีที่นอนอันแสนสบาย เพราะมีคนจำนวนมาก แม้แต่ที่หลับที่นอนก็ยังไม่มี จะต้องไปอาศัยใต้สะพานลอย เล่ร่อน คุณยังดีกว่าคนพวกนั้นมาก ขอบคุณที่เปิดก๊อกน้ำแล้วน้ำไหล ขอบคุณที่ไฟติดส่องสว่าง ขอบคุณอาหารดีๆ ขอบคุณที่มีงานทำ ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างแม้จะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆและเป็นเรื่องง่ายๆค่ะ ข้อที่สอง ลิสต์รายการสิ่งที่ต้องทำและสิ่งที่อยากทำ เมื่อเราเขียนรายการสิ่งที่ต้องทำ จะทำให้เราไม่ลืมว่าเราจะต้องทำสิ่งนั้นๆ เมื่อเขียนรายการที่อยากทำแล้ว เชื่อเถอะว่าอย่างไรซะ สุดท้ายเราจะทำมันได้อย่างแน่นอน แต่ต้องหมั่นเอาสิ่งที่เราเขียน เอามาไว้ดูเอามาทบทวนบ่อยๆ ใส่จินตนาการบวกกับความรู้สึกที่เข้มข้น เหมือนว่าเราได้ทำสิ่งนั้นแล้ว คำว่าต้องทำเป็นเรื่องของปัจจุบัน มันเป็นหน้าที่ คำว่าอยากทำเป็นเรื่องของอนาคต มันเป็นความฝัน เขียนสิ่งที่อยากทำ เอาขึ้นมาดูทุกๆวัน แล้วค่อยๆลงมือทำตามฝันค่ะ สักวันมันจะต้องกลายเป็นวันของคุณค่ะ ข้อที่สาม ฝึกขอโทษและให้อภัย คนเราเมื่อผิดก็แค่ยอมรับผิด ไม่ต้องอายค่ะ อะไรที่ให้อภัยได้ก็ให้กันไป จะได้สบายใจสบายตัว อย่าถือว่าตัวเองมียศศักดิ์ ขอโทษใครไม่ได้ ให้อภัยใครไม่เป็น ถ้าคนแบบนี้จะอยู่ที่ไหนก็หนักใจ แบกเอาโทษไว้เต็มคอ เพราะขอโทษใครไม่เป็น เราต้องคิดอยู่เสมอว่า เราทุกคนล้วนเคยทำผิดพลาด เราคงต้องขอโทษ ถ้าเกิดว่าเราทำผิด เขาก็คงจะดีใจเช่นกันที่เรายกโทษให้เขาและเราขอโทษเขา การให้อภัย การขอโทษ จึงเป็นสิ่งจำเป็นที่จะต้องทำทันที อย่าปล่อยความรู้สึกโกรธแค้นเอาไว้กับตัวเองนะคะ มันไม่ใช่สิ่งที่ดีเลยค่ะ ข้อที่สี่ เปิดใจให้กว้าง มองดูสิ่งที่อยู่รอบตัว เราต้องเข้าใจว่าโลกนี้ไม่ได้มีทุกอย่างที่จะได้ดั่งใจ ยอมรับและปรับตัวให้เข้ากับทุกความเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะทั้งเรื่องงาน เรื่องคน สังคม และเรื่องของโลกต่างๆ ยิ่งในสังคมทุกวันนี้ ไม่ใช่ว่าคนที่แข็งแกร่ง ไม่รู้จักยืดหยุ่นแล้วจะอยู่ได้ เพราะเราต้องรู้จักมีการยืดหยุ่น ยืดหยุ่นโอนอ่อนผ่อนตาม เพราะไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไร อาจจะเป็นเรื่องการทำงาน เรื่องชีวิตส่วนตัว ทุกอย่างจะมีความซับซ้อนมากขึ้น คุณจะต้องใช้ความละเอียดอ่อนในการแก้ปัญหาต่างๆ การมีความยืดหยุ่นจะช่วยให้เรามีสติในการแก้ปัญหา ดังนั้นการเปิดใจให้กว้าง มันจะช่วยให้คุณใช้ชีวิตบนความยืดหยุ่น แล้วก็กลายเป็นคนที่มีความสุขได้ค่ะ และข้อที่ห้า ทำสมาธิ บางคนมีเวลาดูทีวี เล่นโทรศัพท์มือถือ ท่องโลกอินเทอร์เน็ต ดูนั่นดูนี่มากมาย มีเวลาไปสังสรรค์ แต่แค่เวลาที่จะทำสมาธิสักวันละห้านาทีหรือสิบนาที กลับบอกว่าไม่มีเวลา อย่าลืมว่าความนิ่งของการทำสมาธิอาจจะเพียงแค่ สองถึงสาม วินาที แต่มันจะมีคุณค่ามาก เพราะการทำสมาธิเป็นการเพิ่มพลังของสติให้กับคนเรา เมื่อคนเรามีสติปัญญา ชีวิตก็จะเห็นทางสว่าง และก็จะใช้ชีวิตเดินตาเดินไปข้างหน้าได้อย่างมีความสุขค่ะ จากแง่คิดทั้งห้าข้อนี้ก็จะเห็นแล้วใช่ไหมคะว่า ชีวิตที่ดีไม่ใช่ชีวิตที่ร่ำรวยหรือยากจน ชีวิตที่ดีไม่ใช่ชีวิตที่มีหน้าที่การงานใหญ่โต ชีวิตที่ดีไม่ใช่ชีวิตที่มีคนนับหน้าถือตา แต่ชีวิตที่ดีต้องมาจากจิตใจภายใน ใจที่สงบและเป็นสุข ใจที่เป็นกังวลน้อย มีกิเลสน้อย ยิ่งมีกิเลสน้อยเท่าไหร่ ใจดีมากเท่าไหร่ นั่นแหละค่ะ คือชีวิตที่มีความสุข สำหรับคนที่ชื่นชอบในการพัฒนาตนเอง ครูเก๋ลงคลิปให้ทุกวันนะคะ ขอบคุณที่ support กำลังใจให้กันด้วยการกดติดตามค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ